สวัสดีครับ สบายดีกันนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้ผมจะมาอัปเดตข่าวแห่ซื้อเลขเบิ้ล ก่อนรับชมผมขอแนะนำช่อง Earn&Aun HUNSA นะครับว่าเป็นช่องที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับงาน ดี ไอ วาย รีวิวสินค้า และข่าวสารที่น่าสนใจ ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แบบนี้ กดติดตามช่อง Earn&Aun HUNSA ได้เลยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมตั้งใจทำและคิดว่ามีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ วันนี้วันที่ สิบสี่ กันยายน สองห้าหกสาม ผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศการขายสลากกินแบ่งรัฐบาลในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ พบประชาชนทยอยออกมาหาซื้อเลขเด็ดตามแผงต่างๆกันอย่างคึกคัก ทั้งย่านถนนมหิดล อำเภอเมือง ย่านประตูเชียงใหม่ ช้างเผือก ย่านสุสานหายา ย่านสถานีขนส่ง ย่านสถานีรถไฟ รวมทั้งแผงตามตลาดต่างๆในเชียงใหม่ ที่ประชาชนให้ความสนใจซื้อหวยกันนางสาวพลอยไพลิน เจ้าแม่คำนวณหวยจากดวงดาวทางภาคเหนือ และต่อยอดเลขเด็ดจากทั่วสารทิศ เปิดเผยว่าหวยงวดนี้ออกในวันพุธที่ สิบหก กันยายน สองห้าหกสาม ซึ่งเลขคู่วันคือเลข สี่ แปด ส่วนเลขคู่มิตรคือเลข สอง หากใครเล่นเลขเดี่ยวเปอร์เซ็นต์ออกสูงมาก งวดที่แล้วตนให้เลข เก้า คนเล่นเลขเดี่ยวเข้าทุกเม็ดทั้งหัวท้ายและล่าง งวดนี้ให้ระวังเลขเบิ้ลนางสาวพลอยไพลินกล่าวต่อว่าสำหรับเลขสามตัวที่ตนคำนวณจากเลขเด็ดทั่วสารทิศตามโหรดวงดาวประกอบด้วย สอง สี่ แปด สอง สี่ หนึ่ง หนึ่ง สอง เก้า เก้า สี่ แปด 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 สอง แปด แปด สี่ สอง เก้า แปด สี่ เก้า หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง ส่วนเลขท้ายสองตัวประกอบด้วย แปด ห้า ห้า แปด หนึ่ง สอง แปด สี่ สอง แปด หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง เก้า สอง สอง เก้า หนึ่ง แปด เก้า หนึ่ง ก็ขอให้โชคดี สำหรับเลขเด็ดงวดนี้ประชาชนยังคงซื้อเลขมงคลเหมือนเดิม บางคนยังคงเลี้ยงเลขของพุ่มพวงไกรสรอยู่ก็มี บ้านเลขที่ไกรสรแสงอนันต์ที่เชียงใหม่ ห้าสองเก้า หนึ่งเก้าเก้า นอกจากนี้ยังพากันซื้อเลขเบิ้ลมีทั้ง สองสองแปด แปดแปดห้า เก้าเก้าห้า หนึ่งหนึ่งแปด หนึ่งหนึ่งเจ็ด ห้าห้าแปด สามสามห้า ห้าศูนย์ห้า สองสองสี่ สามสองสอง งวดนี้เลขเบิ้ลขายดี ก็มาอัปเดตเลขเด็ดเชียงใหม่นะครับ หวยพุ่มพวงขายดี เซียนหวยเน้นๆระวังเลขเบิ้ลนะครับ ถ้าชอบก็ซื้อตาม ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ข้อมูลข่าวจากมุมข่าว ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆ ถ้าชอบฝากกดติดตามช่อง Earn&Aun HUNSA ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ